ชุมชนคุณธรรม ก้าวนำสู่ความพอเพียง สร้างสิ่งดีๆอย่าให้มีความเสี่ยง พวกเราพร้อมเพรียงด้วยจิตอาสา
ผู้ใหญ่ผู้นำหมู่บ้านชวนลูกชวนหลานพัฒนาบ้านเฮา ให้เจริญคือบ้านอื่นเขาให้บ้านของเฮา อยู่ดีทั่วกัน
ให้บ้านของเฮาอยู่ดีทั่วกัน
รวมคิดรวมทำร่วมแรงขยันขันแข็ง ฮักแพงแบ่งปัน สุจริตคิดดีสร้างสรรค์เป็นเครือข่ายกันร่วมพัฒนา
เป็นเครือข่ายกันร่วมพัฒนา
คำพ่อหลวงที่เคยสอนสั่งเคยฝากความหวังด้วยปรัชญา เศรษฐกิจพอเพียงนั้นนา ศาสตร์พระราชาทุกคนน้อมนำ
ศาสตร์พระราชาทุกคนน้อมนำ
สืบหอยตาและว่าหอยปู มีทองสืบอยู่ มีค่ามากล้ำสืบสานทางวัฒนธรรม
ครับสวัสดีครับ
ครับผม นายสมศักดิ์สายมณีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเหล่า มีโอกาสมาร่วมงานบุญประเพณีบุญบั้งไฟ ในระดับตำบลและระดับอำเภอของบ้านโพนเมืองมะทันในตำบลหนองเหล่ามีทั้งหมดสิบห้าหมู่บ้าน วัตถุประสงค์ของการจัดงานบุญประเพณีเพื่อสร้างความสามัคคีและส่งเสริมประเพณีอันดีงามที่เคยถือปฏิบัติกันมา ที่ช้านานของบ้านโพนเมืองมะทันพื้นที่ของตำบลหนองเหล่าซึ่งเป็นบ้านที่ได้สืบสานประเพณีมาตั้งแต่นานปีปีนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเหล่าได้ให้การสนับสนุนทางบ้านโพนเมืองมะทันและทั้งสิบห้าหมู่นะครับซึ่งมีพื้นที่ แปดจุดแปด ตารางกิโลเมตรนะครับมีประชากร เจ็ดพันห้าร้อย คน โอกาสดี สร้างความสามัคคีในชุมชน ปีนี้ตรงกับวันที่ หนึ่ง และวันที่ สอง เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอถือโอกาสขอกราบขอบคุณครับ